โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ มา วันนี้เราก็อยู่กันใน Ark นะ เป็น Ark ที่อัปเดตใหม่ที่เราบอกกันว่าเราจะเล่นกันนะ ซึ่งตอนเนี้ยผมสับสนจัดเลย เดี๋ยวก่อนมันยังไง ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ map แสดงว่าต้องไปที่ map อ๋อ เอา เออ เอาออก เอา แล้วผมจะเอา map ออกยังไงนี่ อ๋อ นี่ไง ออกได้ละ ซึ่งผมเล่นเป็นไอ้นี่นะ โหมด Scorched Earth ดินแดนทะเลทราย ซึ่งบอกก่อนเลยว่าไอ้นี่ ไอ้ God Mode ตรงเนี้ย มันแถมมากับการซื้อด่าน แบบ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันโกงแค่ไหน นี่ เอ้า มันไม่ kill ให้อะ kill target อ๋อ นี่ไงทุกคน เนี่ย มันโคตรโกงเลยนะ God Mode อันเนี้ย ซึ่งเราขอบอกก่อนนะว่าเราอาจจะไม่ใช้ อ่ะ อาจจะใช้ แต่อาจจะใช้เพิ่มเวลไดโนเสาร์อะไรประมาณเนี้ย เอ้ย ผมไม่ได้ปรับคูณเหรอ ผมว่าผมปรับคูณแล้วนะ ทำไมมันคูณแค่นี้ โอ้โห เนี่ย สังเกตจากหลอดเลือดได้เลย น้ำจะลดเร็วมาก อาจจะตายเลยก็ได้ฮะ ไอตัวนี้ เอ้ย จับได้ จับได้ เอา ตาย โอเคนะครับ มาปรับกันใหม่มา Player Damage ไอปรับ rate ตรงไหนอะ ผมไม่แน่ใจอะ Max เหรอ หรือว่ามันปรับไอไม่ได้อะ Speed Level Dino Taming เปิดเอาไว้ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะ มันไม่ปรับคูณเลยทุกคน เออ นี่ผมปรับไว้เป็นก็ไม่รู้นะ อ่ะ โอเค เริ่มใหม่ ไป ลุย คือผมต้องบอกก่อนนะ ไอคลิปแบบ คลิปแต่ละคลิปที่ผมเล่น Ark อาจจะประมาณ 20 นาทีอ่ะ เพราะแบบมันต้องอัดสาระให้ได้มากที่สุดอ่ะ เออ ผมจะไม่ทำแบบเก่าอีกแล้ว เอ้ย จิงโจ้ เดี๋ยวก่อน เราต้องหาน้ำก่อนทุกคน หาพื้นที่ที่มันมีน้ำ เราจะไม่ตายฮะ เราจะสร้างถิ่นฐานกันตรงนั้นแหละ คือ EP แรกก็ต้องมีที่ตั้งปักหลักละ ผมเพิ่มมา2เลเวล ผมว่าเดี๋ยวผมเก็บพวกไฟเบอร์ อ๋อนี่ไง มัน อ๋อนี่ไงทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าผมปรับอะไรนะ แต่รู้สึกเหมือนมันได้ของเยอะขึ้น ไอ้ตะกี้ผมเอามือไปต่อยพาราซอเหล็ก มันน่าจะไอ้นี่ใช้ไม่ถูก มันก็เลยเป็นอย่างนั้น โห แล้วผมแบบ ค่านานไม่ต้องเยอะๆเลย เอา คือผมก็ไม่ถนัดนะปุ่มอย่างเงี้ย ผมว่าตายว่ะรอบสอง เออใช่แล้วผมลืมบอกทุกคนไปนะเราจะมีหัวใจอยู่ที่10ดวงฮะซึ่งเราใช้ไปแล้ว2ดวงแต่ถ้าคุณกดใจหัวใจเราจะเพิ่ม ซึ่งอีกไม่นานก็ตาย โอ้ไม่ทุกคนตอนนี้ผมกระดูกหักแล้ว ผมว่าไอ้ตัวข้างหน้าแม่งกัดเราอะ ฉะนั้นผมต่อยแม่งให้เอา เนี่ยแค่ผมต่อยมันผมก็ตายเองแล้วว่า คือผมจะบ้าตายเนี่ยแค่ผมต่อยมันผมก็ตายเองแล้วอะ เดี๋ยวก่อนไอ อ่ะ เฮ้ยมันยากจริงทุกคน โดยรวมนะถือว่า Ark อัปเดตในรอบนี้ผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีนะ แบบมีปรับโค้งปรับคูณ ซึ่งก็ไม่รู้ปรับตรงไหนปรับไปมั่วแล้วมันก็ได้เฉย อันนี้ดาวดีคูลัส เดี๋ยวผมให้ดูเลยอ่ะ เนี่ยแป๊บเดียวหลอดน้ำผมจะหมดอยู่แล้ว แม่งเอ้ย โอ้ว้าวที่นี่ที่ไหนไม่รู้นะแต่มันน่าตื่นเต้นดี อันนี้อะไรอา raptor เอ้า อ๋อเราสามารถใส่ให้ raptor ได้ อ๋ออันนี้น่าจะอ่านเทคแจกฟรีนะส่วนอันนี้อะไร ฮะ เดี๋ยวก่อนอ๋อแล้วมันปรับมุมมองยังไง อันนี้ set time เดี๋ยว วอนผู้รู้ช่วยบอกผมทีนะในคลิปแรกเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลงไปในเหมืองก่อนแล้วกัน คืออันนี้เป็นการเล่น Scorched Earth ครั้งแรกของผมเลยนะ ส่วนคือแบบถ้ามันจะกลับมาก็ต้องกลับมาแบบหนักๆเอ้ยกลับมาดีๆสักหน่อยฮะในการเล่น Ark เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวอ๋ออันนี้คือเสาแดงเสาเขียว ใช่แล้วก็มีไอเสาฟ้าคือเสาหิมะนะที่เรารู้กันอยู่เฮ้ยน้ำปะเนี่ย น้ำอะมา ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวอะ โอเคทำเลเราค่อนข้างดีอะอันนี้พาราเซอร์ อันนั้นเล็บยาวน่าจะเล็บยาวนะไม่ก็จิงโจ้ ตาผมไม่ดี โอเคขั้นแรกหาไม้อะ เรามีแหล่งน้ำทรัพยากรอะไรละหาไม้ speed ผู้เล่นผมก็ปรับให้มันเยอะอยู่นะ โอ้โหภาพยังสวยทุกคน แต่คือแบบ อันนี้อะไร โอ้ยสัตว์เลี้ยงของเราปะ น่าจะสัตว์เลี้ยงของเรานะ เนี่ยตอนนี้มันยังเลเวล1อยู่ เราต้องเก็บ XP มัน XP มันไม่เพิ่มนะ แต่เดี๋ยวเราฟาร์มของกัน เดี๋ยวดูการ craft อะไรให้มันเรียบร้อย อ๋อ เดี๋ยวมันอ๋อเนี่ย engram ฮะ อะไร login ไหน เดี๋ยวครับแคมป์ไฟ ไอชุดเกราะนี่อย่าเพิ่งอะเพราะเราเล่นเราไม่เคยใส่ชุดเกราะ เนี่ยเดี๋ยวเก็บเกี่ยวต้นหญ้าพวกนี้ไปสักพักนะฮะ เฮ้ยเหมือนตะกี้ผมตาฝาดไปหรือเปล่าเราได้ไข่มุกมาด้วยนะ18อัน เราได้แบบดีแบบของหางเอ้ยโอ้โหลิ้นพันแบบของหายากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปรับคูณมาให้นะให้มันสะดวกสบายขึ้น ไอไฟเบอร์อย่างเงี้ยช่วงต้นเกมหาโคตรยากอะ แต่แบบพอปรับมาใหม่หาง่ายมากครับทุกคน แป๊บๆผมมี300กว่าอันอุ้ย100กว่า แต่แป๊บๆมี100กว่าถือว่าเร็วนะ เพราะตอนนั้นเราฟาร์มใช่ป่ะฟาร์มมือได้ทีละ2ทีละ1ทีละ5แต่อันนี้แบบทีละ10ทีละ7อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูค่าน้ำด้วยนะทุกคนเราต้องอัพค่าน้ำเป็นพิเศษอะ โอเค เราเวล5แล้วนะ อันนี้เค ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคืออะไร เดี๋ยวครับเตียงก่อน เนี่ยเราต้องมีไอ้นี่ ที่ตั้งหลักปักฐานก่อนใน part แรกนะ EP แรก Scorched Earth ดินแดนทะเลทราย ก็อย่าลืมนะทุกๆการกดไลค์ของคุณจะเป็นหัวใจให้ผมนะตอนนี้ผมเหลือหัวใจแค่8ดวง ตอนนี้คลิปก็น่าจะประมาณ 6-7 นาทีแล้วมั้งฮะ อ๋อเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่าตีกันอย่าตีกัน เดี๋ยวก่อนเราต้องมาเสือกเรื่องเราต้องมาไอ้นี่ฮะยุ่งเรื่องชาวบ้านฮะ เหมือนว่า มันกำลังตีกับตัวอะไรสักอย่างนะพลาซือซึ่งเราจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละฮะ เราต้องเคลียร์หลายๆอย่างออกแต่คือหญ้าแม่งตัวใหญ่คนอีกฮะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวครับของครับไปเรียบร้อย มันครับไงนี่ ครับไง โอเคฮะทุกคนตายไปเหลือ7ชีวิต ตอนนี้เราเหลือ7ชีวิตนะ ซึ่งแม่งบัดซบจริงๆ แบบมันโดนทีเดียวตายแหละทุกคน ผมน่าจะต้องไปปรับไอเดลเสาอะ หรือไม่ถ้าใครชอบอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะมันก็ยากๆดี แต่คือผมรู้สึกมันบัดซบเกินไปแบบโดนทีเดียวตายตายตายอะ ตอนนี้ก็ทำเลไม่ค่อยดี ซึ่ง ผมว่าอาจจะเหลือ6ชีวิต นี่เพิ่ง part แรกนะเนี่ย เอ้า มันโดนแค่นี้มันก็ตายเหรอ คือ เกิดแล้วตายเหลือชีวิตที่5มันจะจบใน part แรกไหม แม่งมดตัวเล็กแค่เนี้ยแม่งยังจะฆ่าผมตายได้คิดดู อันนี้อะไรไอตัวนี้ไม่ดุร้ายใช่ไหม ไม่น่าดุร้ายนะ แต่คือตอนนี้อยากจะบ้าตายมากเลยเนี่ย คือ EP แรกก็เหลือแค่5ชีวิตซะละ ไล่ถิ่นทำเลตอนแรกของเราคือมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะนะ ต้องหาน้ำอีก โอ้ย รันทดชีวิต เอ้ยอันนั้นใช่น้ำป่ะทุกคนโอ้โหโดดไปมีสิทธิ์ตาย ไม่น่าตายนะถ้าตายมันก็เกินไป คือตอนเนี้ยเหมือนผมเป็นตัวตลกอะ คือแบบทำอะไรแม่งก็ตายหมดอะ ในโลกไอเนี่ย เพราะฉะนั้นผมขอใช้เนี่ย God Mode ในการหาพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย teleport อันนี้อ๋อที่เราเจอตอนแรก แบบอ่ะ น่ะตาย มดเถื่อน รู้สึก damage ไดโนเสาร์มันเถื่อนเกินไปนะผมขอเอาเป็น 2.0 พอ 2.0 พอรู้สึกว่าแม่งบัดซบเกินไป ไป ลุยต่อ แม่งบัดซบเกินไปจริงๆทุกคน โอเคมา อุ้ย เสียง โอเคฮะผมว่าเราตาย เอ้ยตัวอะไรอ่ะ คือตอนนี้ไม่อยากเข้าใกล้ตัวอะไรสักตัวเลยอ่ะหนี มันกัดปะ นั่นไงไม่กัดก็แย่แล้วหนีครับ เฮ้ยอยากจะบ้าตายจริงอ่ะ อ่ะนะ ขอ teleport นะทุกคน มันอยู่ไม่ได้จริงๆว่ะ เฮ้ยนี่คือที่ที่เรามาตอนแรกวะ เฮ้ยผมจำได้ผมสร้างกล่องไว้ตรงนั้น มีไหม น่าจะต้องมี ไม่มีว่ะ เอ้ย ตรงไหนวะที่เราสร้างกล่องไว้ หรือว่าตรงนั้น แต่คือตอนนี้ไม่กล้าทำอะไรสักอย่างอ่ะกลัวตายมาก เอ้ยนั่นไง ถิ่นฐานของผม แต่คือ มา ตอนนี้เรากลับเข้าร่องเข้ารอยละ แต่คืออยากล่าตัวสักตัว อ่ะ อันนี้คือผมขอท่านผู้ชมจริงๆอ่ะ ผมขอใช้แบบไอ้ God Mode อะฆ่าตัวสักตัว อ่ะ คืออันนี้มันยังไม่ทางตันนะ แต่เดี๋ยวผมจะหาก่อน แต่ถ้ามันตันจริงๆ ผมว่าผมต้องใช้ว่ะ เพราะดูดิ ขนาดตัวที่แบบแม่งหน้าเป็นมิตรเป็นมิตรอะแม่งยังจะกัดเราเลย เนี่ย แถมแถวนี้มันก็ไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่า อ่ะ stamina รอรีอะ ตอนนี้ตัวเราก็เปล่านะ แต่คือในกล่องผมจำได้ว่าผมเก็บของไว้อยู่ นี่ไข่มุก โอ้โห ของประโยชน์ประโยชน์อย่างนั้น แล้วก็เดี๋ยวนี้เราติดตั้งเหมือนเดิม คืออะไรไม่รู้ ชื่อจุดละกัน น้องจุด น้องจุด ไป โอ้ ติดเลย ไม่รู้ว่ามันตามมา มันช่วยอะไรไหม นั่นไงที่ที่ผมตายนะ มีสีเขียวอยู่ เดี๋ยวหาสัตว์ก่อน ตอนนี้มันยังไม่ทางตันนะ อย่าบอกนะว่านั่นแม่งจระเข้อะ โอ้ย แถวบ้านเราแม่งก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะทุกคน เอ้ย มันโดดขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ย สวยนะ ในอนาคตเราสามารถจับมันได้นะเนี่ย <coughs> โดดมาไม่ได้ก็แย่แล้ว ชีวิตบัดซบ ทำอะไรตายไปหมดนะทุกคน ทำอะไรนะตอนนี้แม่งไม่มีคำว่าปลอดภัยอ่ะ เนี่ย ไอ้ตรงนั้นอ่ะ เอ้ย แต่ถ้าเรา เอ้ย ผมมีไอเดียบางอย่างว่ะ แต่คือต้องหนีให้ทันอ่ะ คือผมจะล่อจระเข้อ่ะ ให้มันมาไอ้เนี่ย อ่ะ เหลือ3ชีวิต คือผมจะล่อจระเข้แบบมันมากัดกับไอ้นี่นะทุกคน ไอ้พาราเซอร์ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่น Ark ค่อนข้างนานอะ แต่ผมว่าฝีมือผมก็ไม่ค่อยตก มา นี่ไง กัดกัดกัด น่าจะโดน damage พาราเซอร์นะ เนี่ย โดนแน่นอน มา เหลือ2ชีวิต ใช้คุ้ม อ่ะ ผมคุ้มละ เพราะพาราเซอร์มันเป็นสัตว์กินพืชไง แล้ว teleport ไปที่เดิม ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงกลางที่ลงเขาตีกัน เดี๋ยวค่อยไปละกันนะทุกคน เหลือชีวิตเดียว มา อยากจะบ้าตายแบบซุปชีวิตนะ อย่าบอกเราเกิดมาแล้วตายเลย ตายเลยวะเนี่ย แกลิมาส ผมหาที่สูงก่อนดีกว่า ผมว่าต้องรอให้เขาสงบศึกตีกันก่อน แต่คือถือว่าเราได้หนังละ แถวบ้านเรามันก็มีทรัพยากรให้เก็บเกี่ยวนะ เดี๋ยวเราค่อยใช้ God Mode ว้าไป โอเคมา IQ 200มา อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยู่นี่ แม่งจบแล้วทุกคน คือแบบผมใช้10หัวใจไปหมดแล้วอะ โอ้ย แม่งไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ ก็ใครอยากให้ผมทำต่อก็กดไลค์มานะ มา เดี๋ยวผมทำต่อให้ ก็สวยดี ภาพทะเลตรงเนี้ย สวยดี มา ก็จะขอจบคลิปเท่าแต่เพียงเท่านี้ฮะ ก็อยากให้ผมทำต่อก็กดใจเยอะนะ กดไลค์อะ มา ขอตัวลาไปก่อนนะ